พี่น้องครับ เมื่อนี้ว่าละลาปลาครับพี่น้องนี่ได้ปลากระบอกปลาซอยมานี่แหละครับนี่ละลาบกินแรง
มื้อนี้แม่ปางก็ได้ใส่ชุดผู้ไทยงามคือกันครับผม
อืม
เป็นสีที่แม่ตู่มักคักนี่ครับ อืมด้านไหนครับผม
ปึ๊บปึ๊บโอ้เอาหมอเอาได้ละพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ลาบปลาซอยครับลาบเหนียวแล้วก็เอามาโค้ครับอันนี้กับมกโหปลาซอยเสิร์ฟกับขี้โพนมันครับนี่ดีได้มันนี่ครับแบบน้ำสีเริ่มๆจังหน่อย <laughs> ลูกสาวว่าอย่าซดน้ำ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
<laughs> เฮ็ดตาแป๋วแท้น้อสาวมะล
เบิ่งเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดหิน้าเบิ่งเฮ็ดปาก
อ๋อๆๆ
สาวขี้คร้าน มีแต่นอน
นอนเหมือนคืนนะครับนี่
กับกิน
แม่ทรายลองลองลองหันหน้าลูกมาทางนี้นะครับ
อำลูกก็ได้
อ๋อ อ๋อ เอ้ยมะล
<laughs> อุ้มงามปานใดก็บืน
ิ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับแม่ลูก
ทางโน้นล่ะ ทางโน้น หันหาพ่อแหม จ้า
สวัสดีจ้า สาวน้อยมะลิสวัสดีนะจ้า
<laughs>
มื้อนี้สาวน้อยมะลิมาแพ็คของบ่จ้า
มามาลีมาเฮ็ดปลาแห้งค่ะ
เอ้ย
มาช่วยตายายเฮ็ดปลาแห้งค่ะ
อยู่เลยเหรอเต็มท้องมะลิ
คุณน้อยหวัดดีบ่หวัดดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยกำลังว่าจะแพ็คปลาแห้งครับแพ็คปลาแห้งส่งพี่น้องที่จับจองมาแล้วครับพี่น้องนี่
สวัสดีค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อค่ะ ขายของมานิด
เจ็ด เจ็ดวงร้อยห้าบาทได้ครับพี่น้องนี่ ทางนี้สี่ทางนี้สามเป็นเจ็ดครับพี่น้องปลางามงามเลยครับ
หัว เขาว่าขายของตัวน้องมึงกะ
ปลาแห้งงามๆปลาวงครับพี่
เออ
ปลาแห้งเด้อจ้า
น้อง กรอบหอมมันครับกินกับข้าวฮ้อนๆจำกับเจียวบองสุดยอดครับพี่น้องพี่น้องผู้เลิศสนใจก็ทักมาเด้อครับพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้แหละครับพี่น้อง ร้อยห้าบาทครับต่อแพ็คหนึ่งครับพี่น้อง
เจ็ดโลงจ้ะ เจ็ด
เจ็ดวงร้อยห้าบาทครับพี่น้อง
สวยงาม
แพ็ค
สวยงามปลามื้อนี้
แพ็คเข้ามันแล้วก่อนครับอย่าค้ำเลย
หนาพร้อม
ห้าหกเจ็ด
นี่จ้ะ
เอ๊ะ นั่งนิ่งๆนะเฮ็ดอิหยังน้อน่ะเนาะเออ
เบ่งอะไรจ๊ะ เบ่งอะไรจ๊ะ
อ
จ้ากันเหรอจ้าจ้าสวียๆจ้า จ้า จ้า
สาวน้อยมะลิ อืม เฮ็ดขูดูเอาเปาะอยู่พี่น้องเอ้ยแต่สั่งคักขนาดเลย <laughs> มื้ออื่นแม่เพิ่นก็สิบ่อยู่แล้ว มื้ออื่นสิอยู่กับพ่อกับยายปางแล้วมื้ออื่น
จะบอกเป็นตาย้านเนาะบ่อยู่แล้ววันนี้แม่
บ่แม่นแบบว่าแม่สิไป <laughs> เออ
เว้าอิหยัง ไปหาหมอว่าจั่งซี้จบ
แม่เพิ่นสิไปหาหมอครับผม เฮ้ย เฮ้ย
อยู่กับพ่อนะ
เฮ้ย มื้ออื่นนี่ล่ะสิอยู่กับพ่อกับยายปาง
น่าเลี้ยงง่ายมะลิบ่งอแงค่ะ
อืม
จะพูดอะไร
แล้วว่าก็บ่ได้เมียแล้วว่าคันมันหมดมื้อแลงนี่ก็สิบ่ได้เมือแล้วว่ามันคอยคอยลงคอยลง
ไปทำไมไงนี่ เออ อืม เอ้
แต่ต้อง
ยจะขี่ซาเล้งกับยายเผาถือกันเถอะเด้อกับแม่ก้อยเพิ่นน่ะ
อืม
นั่นก็ลอยหยีกันนะแป๊บแป๊บแป๊บขันมาทำมาลอยหยีทะลุเขาได้เพิ่นเพิ่นคันแขว
หัวงอนแท้
อืมหัวมันงอกกันยังวะ
เฮ็ดหยังกิน
ใส่
ปลา
ลงคักแล้ว <laughs> หลงลูกวันละร้อยครั้ง
จักอันนี้ก็สิว่าสิป่นนั่นปลาหั่นล่ะกินกับผักอัน
แม่นค่ะพี่น้อง
ขี้ตูดขี้ตัง
สมอยากได้อยู่เดะค่ะ คันสิเว้าความแม่นก็ดาย
<laughs>
อืม
พี่น้องครับ
ตอนน่ะบอก
แมน
ก็สิไปมาไว้
เมื่อนี้ว่าละลาบ
โอ้มันก็ใกล้ๆนึงเนาะ
ว่าละลาบป่าครับพี่น้องนี่ได้ปลากระบอกปลาซอยมานี่แหละครับนี่ละลาบกินแรงแต่ว่าละมกนำอยู่เด้ลูกสาวก็ว่าเยอะมกนำอันนี้พี่น้องเฮอมาครับพี่น้อง
อืม อืม แบ่งให้พี่น้องเออ คนบ่มักลาบ
ปลา
ป๊าด คืองามแท้
ปลา
ซอย
ครับพ่อครับ
งามแต่เด้
ปลากระบอกบักงามมาแต่เขื่อนลำเปาวครับพี่
พี่อันตันเลย
อืมคนละหมกละได้ไป
น้องเอ้า บัดนี้ก็ละปันให้พี่น้องไปมกคนละเล็กละน้อยนำสะก่อนได้ยังละลาบ
อืม ให้ยายเขาอืม
โอ้ยก็จะเก็บไว้ตู้ร้อนหั่นแหละ
พวกน่ะเออไปเก็บไปตู้รอเลยยายเผาเอ้ยเอาไปมก
อืม
ผักกะแยงก็ตาย
เขาก็พอได้กินเฮา
เออก็ละเออ
ขาบเดียวเจาะๆเอออืม
ร้านอินมือลาบน้ำ
อัน อันนี้แม่สิเอาไปต้อนไผแน่นี่ครับ
อันผู้ซอยสมจิตอันนี้แล้วก็อันอันนี้ห้องพ่อใหญ่สมลูก
อ๋อ พี่ชายพ่อน้อยครับผม อยู่กลางบ้านครับ
แม่น สิเอาอันสิไปเล่าดองให้เพิ่นนำนะ
อ๋อครับ
จากลูกโดดไปก็หลายกันเนี่ย
เนี่ยเขา ไปมกน้อยๆแซ่บ
บ่ เออแซ่บซะแล้ว
ได้
ๆเผ็ดๆเค็มๆยังไงนั่นยังแซ่บ
เออ แซ่บซะแล้วหมก
แม่ยายเผาก็ได้ใส่ชุดงามแท้มื้อนี้แหม
ปลา อืมงามอยู่เด้
<laughs>
เพิ่นก็ออกกล้องเถอะเด้
ไสขอเบิ่งลายหน่อยครับ
น้องสามชายเพิ่นมาใช่
เฮ
อืม้
ย
ลา
ผู้ลายอั่น
ลามาที่รถแล้วคุณยาย
แล้วมังกร
ลาย ลายมังกรบ่ยายเผา
จ้า
อืม
ลายมังกร
ตัวนี้สิบ่พันกว่าบาทพู้น พู้นบ่นี่ครับ
พันแล้วพันกว่าบาทแหละ
ลาละที่บ่ลูกที่บ่
อันซื้อ
เฮ้ย เฮ้ย
คอแข็งตั้งสั่นแท้แล้ล่ะ
โอ้ บ่ได้หยังดอก ถ่ายแต่รูปนี่
บ่ได้กินดอกลาบปลามื้อนี้
ซอกเขตนอนแล้วก็ ไตขี้ครับพี่น้องลูกสาวละมกนำถึงแล้วโอ้ป่าโอนขนาดเลยในช่วงนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เฮอมาอยู่มากินครับผมขอให้เจริญรุ่งเรือง
หมกแซ่บแซ่บเด้อพ่อมื้อแลงสิกินข้าวอย่างหลายหลายเลย
โอ้ยได้การเลย
เพราะว่างดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืน
อันนี้เอ็ดโคบกก่อน
อืมใส่นี่คือเป็นตาขมแต่เนาะคันบ่เอา
ขมแซ่บเด้อลูก
ตามมาคมม่วน
โอ้ยแม่นบ่ครับพ่อ
พอเออพอพอละมกจังหน่อยอีเด้โหมัน มกโหเสื้อขี้ขมๆใส่ขมๆนี่ ใส่ปลาซอยนี่โอ้ยสุดยอดละขมแซ่บตัวอำลำ แล้วยังล้างอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง สอกเข็ดแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้เราเอา โหกับไส้มันไปมกครับกับขี้มันนี่
โอ้มันหอมคักขนาดนี้เนาะครับ
ขี้ปลาซอย โอ้ยได้การนี่ลูก เราฝักลาบแซ่บๆนะมัน
คนนะครับปลาแต่ละตัวมีแต่แบบเป่งๆพีๆ
ปลามัน ทั้งมันทั้งอ้วนใหญ่
อันนี้สิเป็นปลาที่ที่สิหมกหม้อครับพี่น้องครับผม ส่วนอันนี้ก็ หมกหัวสูตรพ่อน้อยครับผม ส่วนนี้สิลาบเนาะครับพ่อครับ
แม่นลาบเบิดนี้แล้ว แต่ล้างจังหน่อยกันเด้อ แต่มันก็จะมีความขมจังหน่อยอยู่เด้อครับในขั้นท้องเหลืองๆนั่นนี่นะไม่ต้องห่วงแต่ขมแซ่บเด้อขมลาบปลา แต่อย่าให้มันขมเกินไปครับพี่น้องติดแน่เล็กน้อย โคมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรามาฟักได้ครับพี่น้องเหมือนฟักมุนๆสักก่อนครับก่อนละลาบ ว้ายมีดคือส่งมีเฮาแท้ <laughs> มีนี่ผลแต่หึงระดม
แหลกเรียบร้อยแล้วครับพ่อน้อยครับ
ฟักแหละได้ได้พี่น้องบางหันลืมลืมฟักขาเสียน้ำ ฟักขาเสียน้ำมันยังหอมครับพี่น้องเวลาไปลาบ โอ้เหนียวดีขนาดพี่น้อง เนื้อเนื้อปลาซอยนี่ในการเหนียวติ๊กเลย
อันนี้มีคนกินดิบบ่นี่ครับพ่อครับ
โอ้ยแต่ก่อนก็กินอยู่ได้รวย
อืม
พ่อก็เคยกินคือเดียว
อ๋อกิน
เออครูมือเพิ่นคุณหมอเพิ่นว่านั่นนั่นนี่ก็ยากกินซื่อๆนี่ละครับพี่น้องปกติพ่อน้อยกินอยู่เด้ แต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ว่า ไปตึกแหมาไปลัด บางเทื่อก็ค้ำสำนี้เพิ่นยังเข้าบ้านไปลัดอันเอาโมงเอา
อืม
คลองลอยเพิ่น
ครับ
ปลามากับเอ็ดโคแล้วก็ลาบกินแรงหมดครอบโคแล้วครับพี่น้องแต่ก่อนเห็นพ่อเพิ่นไปว่านแหกระทาและค้ำปลาเลิกกระทา มีท่านได้แนวอยู่แนวกินเด้
หอมให้พ่อน้อยกันพี่น้อง
มื้อนี้แม่ปางก็ได้ใส่ชุดผู้ไทยงามคือกันครับผม
อืม
โอ้ สีนี่เป็นสีที่แม่ตู้มักคักเดะครับ แม่ครับ
เสื้อนี่บ่ลูก
แม่นครับ เสื้อที่ชาย อั่น เสื้อที่เป็นเสื้อผู้ไทยที่ชายเฮ็ด เฮ็ดให้แม่ตู้ครับผม เป็นสีแบบแบบนี้ล่ะครับ
อืมที่
สีเปลือกบักขามบ่ครับแม่ครับ
แม่นที่เปลือกบักขามที่เลือดหมู
เห็นชุดแบบนี้นี่บ่แม่นราคาถูกถูกครับผม
มันเหลื่อมแท้เดะ
เป็นพันครับผม <laughs>
แขนสั้นพันหนึ่งแขนยาวพันสอง
พู้นแหล้วครับ ซอยผักก่อนครับผม ผักชี ผักหอมแล้วก็
อันนี้ใส่แล้วบ่พ่อน้อย อั่น หั่นใส่เลยบ่ตะไคร้
สะระแหน่ครับ
ปีนไว้อันละอย่าง
เออ
ตะไคร้นี่เอามาเสิร์ฟหมกปูปลา
อืม ใส่แล้ว สิใส่หมกโตปลานำแหม
เออนั่น
น้องมะลิกำลังโมโหหิวอยู่หั้น
อันนี้ต้มน้ำปลาเดะไว้ก่อนครับพี่น้องเราเอาน้ำปลาเดะปลาร้าเฮานี่แหละครับไปคนลาบปลามื้อนี้
แม่สิเฮ็ดเป็นหมกหม้อบ่ครับ
แม่นหมกหม้อไว้ท่าให้ชายใส่แจ่วพี่น้อง
ใส่แจ่วสองหน่วย
อืมตำพอบุบ ๆ
ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาร้าตอนพ่อน้อยซอยเดิมครับผม น้ำปลาแดกนัวๆ ตอนนี้พ่อน้อยกับแม่ปางกำลังสิมีโปรเจกต์ขายน้ำปลาร้าครับผม สิต้มเองครับ
ต้มเองปรุงเอง กาเอาเด้อพี่น้อง จ๊อกจ๊อก ทันได้หา
ได้เดี๋ยวนี้มากินลาบเหนียวเด้อ เด้อถ้า
ใส่น้ำเพิ่นได้นะพอแล้ว คราวเดียวก็ได้กิน
นี่มกปลาขาวครับพี่น้องซอยมีปางเสือน้ำลายอย่างนั้นเสือผักอีตูเสือลูกโดดเสือผักหอมลงไปเด้อสีหอมจะมีแรงเมนูสีไปเศร้ามือๆบางอย่างมีต้นเหี่ยวต้นแห้งติดมานำเสือลงไปนี่ผักหอมครับพี่น้องนี่นะหอมแซ่บ
เรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้แม่ปางใส่น้ำหลายนี่ก็คือเป็นความต้องการของกฐินน้อยครับ
ผงแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ไฟคือเด็ก
ป๊าดทั่วครับ
นี่สูตรของพ่อน้อยพี่น้องนี่มกโคปลาซอยเสือกับขี้ปลาซอยครับพี่น้องขมขมนัวนัวนี่โอ้นี่ผงแล้วได้บานนี่สุกแล้วครับพี่น้องนี่
โอ้
แบบอุจุเขียวเงาๆแล้วครับพี่น้อง
ย ที่นี่สิเป็นลาบเหนียว
ลาบเหนียวก่อนได้อพี่น้องวันนี้โอ้มื้อนี้เมนูเดียวกันแต่ว่ามันแยกได้หลายเมนูครับพี่น้องปลาซอยโตเก่านี่แหละครับแต่ว่าเอ็ดได้หลายแบบ หยอดน้ำปลาแดะจังหน่อยก็ได้บาดนี้น้ำต้มปลาแดะครับพี่น้อง ดื่มได้พี่น้อง
<laughs> ใส่ไว้ก่อนเลยครับ
เสือไว้ก่อนเลย
จั่งบ่ได้ถามหาว่าใส่ไปครับผม
นี่เครื่องซ้อนครับ ตัวนี้ยุบเอาดอกมันยังตวงได้มาตรฐาน มีต้องย่านเค็มพี่น้อง จัดลงไปเลยซ้อนหนึ่ง เจียวโค ลงไป บ้าเพิ่มอีกจังหน่อยกันนะมันยังได้สัดส่วนของมัน
แจ่วขั่วที่ตำ เป็นแจ่วขั่วที่ตำสั่งซื้อมาแม่นบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูก
อ๋อ
โอ้เพิ่นตำได้ละเอียดดีขนาดเลย
ครับ
จนเป็นฝุ่น นี่ก็ได้เอามาแล้วก็เสิร์ฟจักหน่อยก่อน บาทนี่ ขลุ่นก่อนเด้อพี่น้องไอ้บาทนี่ ลาบเหนียวปลาสร้อย ปลากระบอก
ป๊าด พ้อสีสันคือเป็นตาแซ่บแท้ครับผม
มีต้องห่วงลูก คิดว่าตั้งเจอเอสเธอแสบเต็มที่เลยแล้วมัน
ปลาชนิด
เพิ่มน้ำก่อนเด้อ
แบบนี้นี่ สเต็ปเดียวกันกับปลาตองบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูก
แบบว่าฮึ่งคนฮึ่งขึ้นน่ะแหมครับ
ปรุง เออปรุงแบบเดียวกันเลยสูตรเดียวกันเลยได้ครับพี่น้องนี่
อื ม ยิ่งคนยิ่งขึ้น
แห้งขลุ่นแห้งเงินได้เปิดนี่
อืม แบบไหนครับผม นี่ครับ ค่อยค่อยตีออกเรื่อยเรื่อยก็สิเหนียว
เอาผักหอมลงไปขลุ่นเสือก่อนเด้อครับผักซี่ผักหอมผักบู ผักเถิมนำครับหอมไทยนำครับพี่น้องอยู่นี่แหละครับ เนี่ย โอ้ยจะไปต่อคำเข้ามาคุยแท้บัด โอ้ เหนียวติ๊กแล้วล่ะมาพี่น้อง แม่มันได้การแล้วบ่ พี่น้องลาบเหนียว
นี่
ว้าว
อู้ยบ่ลงครับผม
เหนียวอีหลีต้น หล่นจังหน่อยกันเด้อพี่น้องแล้วก็เราไปโคได้ครับบาน อุ้ยโอ้ เอาลงหม้อกันเด้อพี่น้องจงน้ำปลาเดะไว้ก้นหม้อหน่อยนึงกันหม้อแห้งครับ
โอ้ จังหวะนี้ผู้ใดชวนไปไสก็บ่ไปเด้อครับนี่ ลาบปลาเป็นตาแซ่บคักขนาดเลยครับนี่ โอ้ย
ลาบแล้วก็ไปโคพี่น้องไอ้บานนี่
ลาบเหนียวปลาขาว
โคกินแซ่บๆกับข้าวแรงนี่ละ ลาบเหนียวปลาขาวซอยครับ อีกก็ใช้ไฟอ่อนๆสำนี้แหละครับพี่น้องมีต้องใช้ไฟแห้งเด้อ วิธีลงกัน เป็นน้ำต้มปลาเดะละครับ ห่องกลมอจังหน่อยครับกันไหม ปึ๊บปึ๊บโอ้เอาได้อยู่เว้ย พริกครับพี่น้องพริกอ๋อเตะละก่อน พริกมีถืออะไร อบไว้จักหน่อยครับพี่น้อง มันได้สุกสม่ำเสมอ โอ้มันไม่ได้เติมน้ำหมดลูกเพราะว่ามีทันได้สุกเลย
แล้วจะมาน้ำไหมครับ
ว่ามันละสุกแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้ย
บางหันน้ำแห้งเลยเหยาะน้ำสะอีกหน่อยนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเจาะเจาะเบิ่งก่อนเด้อ เจาะเบิ่งอีกก่อนนะ โอ้ได้แล้วล่ะเนาะ โอ้ได้การ พริกอีกรอบนึงนะ กันติดหม้อเอาได้แล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกมองทุกบอนครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับนี่ นี่มากินลาบป่าครับพี่น้อง
อื
ลาบปลาขาวซอยครับนี่ฮ้อนๆปรุงลงใหม่ๆข้าวเหนียวฮ้อนๆมาพี่น้อง
ม
โอ้โหโอ้โห อันนี้ลาบ โคแบบเพิ่มมันเป็นก้อนเป็นเป่งจังหน่อยครับพี่น้องจังน่ากิน ไข่เพื่อนนี่
ไข่ต้มบ่ครับพ่อครับ
คือคือไข่ไก่อัน พื้นบ้านเฮา นี่มันไข่ฟาร์มนี่เดี๋ยวเบิ่งหน่อยน้อยๆนี่ มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวแลงน้ำเดียวน้ำกันเด้อครับ มื้อนี้จะมี ลาบปลาซอยครับลาบเหนียวแล้วก็เอามาโค้ครับอันนี้กับมกโหปลาซอยเสิร์ฟกับขี้โพนมันครับนี่ใส่ปลาละ อันนี้แกงปลาครับแกงอีหลีได้มื้อนี้ครับแบบน้ำสีเริ่มๆจังหน่อย <laughs> ลูกสาวว่าอย่าซดน้ำ อันนี้ส้มผักเซนอันนี้พอน้องจอมเพิ่นเอามาเฮอสองหันละพอดีเราได้กินกับลาบปลา อันนี้น้องโง่ หรือมื้อเย็นนี่ไปงานแต่งกินก้อยโง่เพิ่นแล้วเราก็เลยลืมคืดเพาะเอามาอุดกินใหม่
อันนี้ไข่พี่น้อง
เออเอาบาดนี้ กิน
ไข่ไก่
กับลูโดดกันนะ
อืมก็เจ้าเงาดีแท้ว่ะ อืมปลาคำพู
ผักเข้า มีผักลวกผักสดครับ
ผักอีเลิศครับพี่น้องผักคำพู อืม แซ่บพี่น้องมันได้ครับ ได้การเฮาท่าขนาดเลย นี่โหป่าเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเราขอจำน้ำขมๆโนๆซะก่อนเด้อ
เออ
อืม
แกงมันพอน้อย
โอ้โห
ร้อนเด้อ
ขมบ่ครับพ่อ
ขมพอดีแซ่บ
อืม ล้างร้อนอยู่บ่น่ะ
โอ้ยได้การอยู่ได้ใหญ่
สิโพงสิโพนมัน
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องมาเด้อครับ โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง
ปลากับมีความมันอยู่เด้ครับนี่
น้ำอูโพนมัน จำมาเสือกับลาบปะนี่
หมดคำสิเว้า
โอ้ย
เนี่ย
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บอีหลี
กิน
มาพี่น้องมา
เอาไฟค่ะ
เออเปิดไฟแนวนี้แหละลูกมันยังแจ้งท่านพี่น้องมันเห็นนำที่มันมืด
เพิ่นสิบ่ฮู้ว่าเรากลางคืนเนาะ
เป็นไงคะ
สวัสดีค่ะ
อาหาร
โอ้ย
แต่อันนี้ไม่ได้นะ
สมผักเซียนหล่น
อันนี้อิหยัง
อันนี้ขมขม หมกหัว
ว่ามันออมเคียงในไก่
เนาะจานเจ้า เอามาให้เจ้าจำใส่ปลาเลย
ฮาดหมกสดน้ำ
เมื่อนอนบ่
<laughs> นอน
มาเคอคืนพี่น้องเนี่ย
พอหน่อยอย่างไหน
เดี๋ยวปากไม่ถูก
อืม
มองมันแสบพอเลย
อืมพอแล้วยานนะ
ลองมึงเดินลูกแซ่บแซ่บ
ขมขม <laughs> จำเราก็ไปจำได้ลาบปลาได้ เบิ่งแน่ลาบปลาเราเหนียวต่อยดีแต่ไทย
ไม่บอกแซ่บคือพ่อว่าบ่
อืม แต่พี่พอมันขมขม
เพราะมันกลมหนัวเด้
เขาก็รอพวกนั้นพวกนี้กินน้ำเหล้าได้ไทย
เดี๋ยวกินแซ่บน้ำมันเปิด
เฮ้ยเนาะแสบใจหมก หมกสดน้ำ
เอาเลยพี่น้องมาสดน้ำ
จำขี้ขมๆมาเสิร์ฟกันนะขี้ป่าครับพี่น้อง
มีผักตุ่มเข้าไปได้
ลงเดี๋ยวเป่า หืม
พูดเลยมากไวสวยน้อง
เอาให้บายนะ
พ่อน้องมะลิแปลวลูกอยู่พี่น้อง ตื่นมาลูก ไม่มีแต่รับ
นอน ให้มันกลอมหลับ
โอ้
เมื่อดีใจกล่อมลูกนอนก่อนสองทุ่มแล้ว
มื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยนอนเว้นบ่แม่นบ่
เริ่มอยากเล่น บ่นอนตลอดเวลา
คันมื้อเพิ่นนอนก็นอนคัก
ส้มพักเสียมค่ะ
คนเน็ต
อืม
คนเน็ตเริ่มโทรศัพท์
ที่พ่อเก็บเมื่อวานเด้กับไปอิน
อืม
พ่อหวาน สองเสาพอแห้งบ่
แม่นบ่ไง
อืม มันจะเหมือนเก็บผักบัวไป
น้องเต่าหมู่บ้านแม่แม่
น่ะ
ก็เก็บผักบัวไปขาย
หมู่บ้านพ่อก็อินเก็บแล้วก็ไปกางเต็นท์
น่ะพยานมีเลย
คือเป็นไรเด้อ
เนะ
คนเฮ็ดเป็นเนาะ
คันว่าเมื่อวาน
<laughs> พ่อมันเสียงบ่สู้แล้ว สรุป
ข้อยว่ามันสิเป็นกอกก่อนก็บ่จักเด้อเฒ่า
ก็หนังเขาบ่ได้เก็บไปเพียง
ถึงก็เก็บเมื่อวานนี้
ถ้าอากาศร้อน
ถือหม้องพ่อใหญ่น้อยที่อั่น ที่น้ำปลา มันจะได้หลับ
คุยเอาคำยังไง
อืม เดี๋ยวพอน้องมาลีมาจัดการ
โอ้ลาบปลาซอยนี่ มันปีกว่าแล้วปะลูกพ่อไม่ได้รับ
ลาบจะเพียจะบาดปี
แม่นพ่อ
ถ้าเอาแต่ปลาตอง
เราจะปะตอง
แม่นปะ
พ่ออยู่เด็ดปลาสอยอยู่ไสมารับ
จ้ะ
ฮะอืมบอกแล้วก็ได้เนาะ
งาน พุ่นปลากันแต่ตอนสมัยลงแต่ปีก่อนปีหยังพุ่นที่เอาน้ำเหล้าตึกสะดุ้งอะ
สมพ่อมันแซ่บมันไม่ได้กินแต่หึง
อืมสองปี
จำน้ำโพนมันแล้วก็มา
ปูนเพิ่นยังบ่ลูกปูนเพิ่นเหลือ
คุยนะโอ้ยคักลูก โอ้ตาย
อืม
อืม
เป็นยังไงล่ะ <laughs> อยากไปจำน้ำโพนก่อน
ขอโทษพี่น้องสดเลยละบัด อืม โหนบอย่างคักเลย
แม่เพื่อใคร
ไข่อยู่แต่ ไข่ลูกจาน
อืม
โอ้แซ่บดีครับพี่น้อง
เขาจะเอาไข่ดีเพิ่นเอาใส่ถุงมา
ลาบปลาซอยแล้วก็มาโคนี่ได้การ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ
ขอบคุณผู้เอาปลาให้นำเด้อจ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เฮอป่ามาลาบก็ได้พี่น้อง
คุณครูอิหยังเนาะ
เชิญลำเปล่าเฮา
ผู้เดีย